พวกเราเหล่าศิษยานุสรณ์มาพร้อมกันสายสัมพันธ์
สวัสดีค่ะ พวกหนูเป็นเด็กดี v-star โรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี ในช่วงระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ มิถุนายนนี้ พวกเรากว่า ห้าร้อย ชีวิตได้มาเข้าค่ายอบรมผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรม ซึ่งในงานนี้ท่านผู้อำนวยการสิริรัตน์หอมประเสริฐได้เมตตามาเป็นประธานในการเปิดงานค่ายอบรมผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรม ณ หอประชุมชยางกูลค่ะ โดยค่ายนี้มีวัตถุประสงค์คือ ให้โอกาสในการเรียนรู้ พัฒนาตนเองด้านศีลธรรม การปฏิบัติธรรม และการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เมื่อยไหม
ไม่เมื่อย สร้างบารมีเรื่อยๆเราไม่เมื่อยไม่เหนื่อยอยู่แล้ว
ในช่วงค่ำพวกหนูก็ได้สวดมนต์ ทำวัดเย็น และนั่งสมาธิกลั่นใจใสๆ
กายใจเราพร้อมแล้วทำเพื่อมวลชน ความสุขนั้นเปี่ยมล้นอยู่ในหัวใจ
แล้วกิจกรรมสุดท้ายก่อนจะไปนอนของค่ำคืนนี้ พวกหนูก็ยังได้จุดโคมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา พวกหนูปลื้มและประทับใจมากเลยค่ะ จากนั้นพี่ๆได้พาพวกหนูทำกิจกรรมต่างๆอย่างสนุกสนานและตื่นเต้น แปลกใหม่ เช่นกิจกรรมเข้าฐาน Walk Rally พวกหนูได้เรียนรู้การขัดวิมาน ซึ่งหนูและเพื่อนๆไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลยค่ะ
รักเธอ เมื่อวานเคยรักเธอ และยังจะรักเธอตลอดนะไม่กลัวว่าเธอจะงอมจะงอม Come on come on Come on now, come on, come on, come on now, come on, come on, come on now, come on, come on, now, now, now. งามงอนงามงอนไม่ต้องห่วง งามงอนอย่างอนไม่เอาหน้า จะกลัวทำไมแค่พวกชอบนินทา อย่าห่วงไปเลยเธอ โอ้รักเธอ มันคงได้รักเธอ หากอนาคตเธอ
หากเธอลองมองไปยังฟ้าแสนไกล
ในค่ายนี้
และคิดถึงใคร
หนูได้เรียนรู้ธรรมะจากพระอาจารย์หลายๆเรื่องเลยค่ะ
กี่หมื่นพันคำที่ไม่ทันเอื้อนเอ่ย
เรื่องกฎแห่งกรรม ทำให้พวกหนู รักการทำบุญ
เธอยัง
กลัวการทำบาป เรื่องห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย
ไว้ข้างใน ใจ
ทำให้พวกหนูเรียนรู้เรื่องการสร้างนิสัยที่ดี ผ่านกิจวัตรประจำวันของหนูเองค่ะ
จะกี่คราวที่ความรักพันผ่านพอมองเห็นมันก็ไม่ทันคว้าไขว่ และอีกกี่คราวที่เราเฝ้าลบลืมมัน
เป็นเรื่องง่ายที่พวกหนูคิดไม่ถึงเลยค่ะ ส่วนเรื่องคุณพ่อคุณแม่
หวังสักวัน
ก็ทำให้รักคุณพ่อคุณแม่มากขึ้นค่ะ
หมดชีวิตใช้ไปเพื่อหวัง
รู้ถึงพระคุณท่านทั้งสอง ได้อย่างลึกซึ้งอีกด้วยค่ะ
และรอ จนบางทีท้อและท้อใจ ว่ามันคงไม่มีรักจริงให้เราเจอถ้ามีจริงมันคงอยู่แสนไกล รักอยู่ที่ไหน จะไปหาว่าที่จะได้มันมาต้องเสียอะไร กว่าจะพบและได้เห็นว่าที่จริงแล้วคือเราเองที่มองข้ามไป รักอยู่ที่ใดหรือมันอาจผ่านเลยไป โดยที่ไม่รู้ตัว
หากรักเหมือนแสงส่องทางให้เรา
ก็อาจเป็นเหมือนเงาในมุมของใคร อาจดูมองมองอาจดูว่าสวยงามก็คือนิยามที่ต่างคนคิดไป แต่จะดีหรือร้ายก็ไม่สำคัญ ถ้ารักนั้นทิ้งอะไรไว้
คือนักเรียนม หนึ่ง กับม สี่เนี่ย โรงเรียนศรียานุสรณ์จัดเป็นทุกเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว เพื่อเอ่อให้เด็กที่เข้ามาใหม่เนี่ย ได้เริ่มต้นด้วยสิ่งที่ดีงาม แล้วก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยน่าจะจะหล่อหลอมให้ให้เด็กของเรามีจิตใจที่ดีนะคะ ต้องขอขอบใจขอขอบคุณทุกคนนะฮะโดยเฉพาะนักเรียนพี่เลี้ยง ซึ่งเขาจะต้องฝึกมีความรับผิดชอบสูงอะไรเนี่ยนะฮะ
สิ่งที่ประทับใจเนี่ยนอกจากน้องม หนึ่ง จะได้รับสิ่งที่ได้เป็นความรู้ที่ได้จากฐานต่างๆ หรือจากการนั่งนั่งสมาธิ จากการเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรม เรียนรู้เรื่องพระคุณพ่อแม่นะคะ เรียนรู้หลายๆอย่าง เรียนอย่างไรเด็กดีเป็นอย่างไรอะไรเงี้ย แต่ส่วนที่น่าจะประทับใจมากกว่านั้นก็คือว่า นักเรียนที่เป็นวิทยาพี่เลี้ยงอะค่ะ พี่เลี้ยงเนี่ยได้เรียนรู้งานจากพี่ๆชมรมพุทธ
การอบรมครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการที่จะปรับจิตใจ ปรับบุคลิกภาพหรือปรับการเรียนรู้ให้สู่ความเป็น v-star หรือเด็กเก่งและดี ก็อยากให้กำลังใจเชียร์ว่าพวกเรานั้นสามารถเป็นต้นแบบให้แก่เยาวชนคนอื่นๆ ให้แก่กลุ่มบุคคลอื่นๆได้ได้อย่างดีเยี่ยม
ขอบคุณคุณครูค่ะที่ให้โอกาสพวกหนูได้ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ ซึ่งคุณครูก็มอบหมายให้ทำพวกหนูก็ดีใจค่ะ แล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆค่ะ บางทีเราทำงานนะคะ แล้วก็เหนื่อยแล้วก็ท้อบ้าง แต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้มแข็งค่ะ
ได้ความอดทนค่ะ ความอดทนที่เวลาน้องงอแง น้องไม่เชื่อฟังเรา น้องไม่ฟังคำที่เราอธิบาย น้องทำตามที่เรา ตามที่เราอธิบายไม่ได้ อะไรอย่างงี้ เราก็ต้องใช้ความอดทนในการที่จะอธิบายให้น้องฟัง บอกให้น้องเงียบ แล้วก็ได้ความสามัคคีค่ะ เพราะเราไม่ได้ทำงานตัวคนเดียว เราไม่ได้ทำงานกับเพื่อนในโรงเรียนอย่างเดียว เราประสานงานกับอาจารย์ กับพี่ฝ่ายชมรมพุทธศาสตร์ แล้วก็จากหน่วยงานอื่น ๆ อีก ก็ทำให้เราต้องสามัคคีคอย คอยรับคำปรึกษาจากพี่ ๆ บ้างอะไรบ้างค่ะ
ก็มีแบบว่าการแก้ปัญหาค่ะ คือแบบเหมือนว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ อย่างจากที่แบบอย่างโคมที่แบบเมื่อคืน ก็หลายเรื่องอะค่ะ ก็ทำให้อะไรรู้เรื่องหลายๆอย่างอะค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนที่แบบอย่างน้อยก็ช่วยทำงานทุกคนนะคะ แบบถ้าวานอะไรไปก็อย่างน้อยก็ยังมีคนอาสาที่จะช่วยทำ แล้วก็ ก็ขอบคุณที่น้องๆที่แบบบางคนที่แบบ มีส่วนร่วมในกิจกรรมเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณค่ะ
ก็ได้ความเป็นผู้นำค่ะ คือเราต้องเหมือนแบบ เป็นผู้นำสูงมากเงี้ยต้องดูแลน้องเกือบทั้งห้องเลยอะค่ะ ถึงแม้จะมีพี่ทั้งสามคนนะคะ แต่ก็ไม่พอน้อง ต้องดูแลน้องให้ดี ต้องส่งน้องเข้านอน ไปห้องน้ำก็ต้องไปเป็นเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องป่วยก็เอาข้าวมาให้น้องกินด้วย ถึงแม้เพื่อนๆนะคะ ถึงแม้เราจะเหนื่อย จะท้อไปบ้างก็อย่าอย่าให้เราสู้ต่อไปค่ะ สู้ๆค่ะ
ก็ได้มีความรับผิดชอบสูงขึ้นมาก หนูที่จริงแล้วเคยเป็นน้องเขามาตลอดอะไรอย่างงี้แล้วได้มาเป็นพี่อะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าแบบ ต้องทำตัวให้มันแบบ เร็วขึ้นอะไร <chuckles> ต้องตื่นก่อนน้องเพื่อไปปลุกน้องอีกอะค่ะต้องคอยให้น้องตั้งแถวให้เป็นระเบียบอะไรอย่างงี้ทำให้ก็มีความรับผิดชอบ พอสมควร ไม่งั้นทำไม่ได้
สิ่งที่ประทับใจอย่างแรกนะคะก็คือการเข้าฐาน Walk Rally ค่ะ เพราะว่าการเข้าฐาน Walk Rally เนี่ยสั่งเอ่อแบบสอนให้เรามีความสามัคคีในหมู่คณะ ก็คือกลุ่มหนูอะค่ะจะมีกลุ่มสามกับกลุ่มสี่ใช่ไหมคะไปกันแล้วพอถึงด่านที่ต้องตั้งชื่อกลุ่มเนี่ยค่ะก็มีปัญหาคัดค้านกันเกิดขึ้นค่ะแล้วพี่เขาก็เลยบอกว่าจนกว่าพวกพี่จะมีค่ายให้น้องได้เนี่ยพวกพี่เสียน้ำตามาแล้วทำไมน้องต้องมาทะเลาะกันเพราะว่าแค่ตั้งชื่อกลุ่ม แล้วพี่เขาก็เลยบอกว่างั้นสองกลุ่มเนี่ยกลุ่มสามกลุ่มสี่อะ บอกชื่อมาแล้วพี่จะรวมให้เป็นชื่อเดียวค่ะ
ธรรมะนะคะได้หลายเรื่องเลยค่ะแล้วก็แบบเรื่องบางเรื่องที่เราไม่รู้เนี่ยเราก็ได้นะคะเช่นแบบ แบบเรื่องศีลนี้เราก็รู้แล้วก็ห้องห้าห้องอะค่ะแล้วก็กิจวัตรสิบข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเราก็ไม่เคยเรียนไม่เคยรู้อะไรอย่างงี้ก็ได้เรียนกับพระอาจารย์ก็สนุกค่ะแล้วก็ ก็พระเขาจะเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังสนุกมากค่ะ
ก็รู้สึกทำให้ จิตใจเราสงบแล้วก็รู้สึก มีสมาธิมากขึ้นเวลาทำงานอะไรก็เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ทำได้ มีแบบทำได้ ดีค่ะมีสติ ก็ อยากให้มีกิจกรรมนี้ต่อไปนะคะแล้วก็ขอให้ ขอให้มีกิจกรรมนี้ต่อไปรุ่นน้องจะได้มีกิจกรรมแล้วก็ฝึกอบรมเกี่ยวกับศีลธรรมการนั่งสมาธิแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยค่ะ
รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ น้องๆน่ารักเป็นกันเอง แล้วก็รู้จักกันเอ่อไวมากเลยค่ะ แล้วก็ ประทับใจคือแบบว่างานทุกอย่างก็ราบรื่นไปได้ด้วยช่วยกันเอ่อประสานงานต่อรุ่นน้องๆต่อไปค่ะช่วยกันดูแลน้อง
สำหรับพี่นะคะก็ความรู้ที่ได้ในครั้งนี้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เนี่ยปีหน้าก็อยากให้น้องมาอีก เพราะว่ายังไงอะมาก็มาช่วยทำงานให้โรงเรียนนะคะ มาสร้างคนดีมาทำความดีค่ะน้องถึงจะลำบากหน่อยแต่ว่าถ้าทำแล้วนะคะ ผลของงานนะคะที่ได้มามันจะชื่นใจเนาะ
ใจมุ่งมั่นทำสิ่งดีๆที่วาดฝัน หากมัวลังเล ก็คงไม่ได้ทำ ให้เรามาเริ่มกัน เริ่มทำความดีในวันนี้ เรามีใจ เราจึงได้มา ถึงเวลาที่โลกได้สดใส